สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ จัดทำโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนานักส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ได้อย่างเป็นระบบ มีความเป็นมืออาชีพ สามารถปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สอง เพื่อให้นักส่งเสริมการเกษตร ได้รับรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสม มีประสิทธิภาพ มุ่งสู่การเป็น ดี โอ เอ อี Officer สามารถนำความรู้และทักษะไปพัฒนาเกษตรกรสู่การเป็น Smart Farmer ต่อไป ในการดำเนินโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ ได้สนับสนุนความรู้ทางวิชาการ เพื่อให้นักส่งเสริมการเกษตร สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานในพื้นที่จริง ได้แก่ ปรัชญาและบริบท การเป็นนักส่งเสริมการเกษตร การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เทคนิคการจัดเวทีชุมชน เทคนิคการเป็นวิทยากรกระบวนการ เทคนิคการเป็นวิทยากร การวิเคราะห์ปัญหาด้วยเครื่องมือ Problem Tree และ Smart เอ สี่ และทักษะการทำงานเป็นทีมสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรได้คัดเลือกนักส่งเสริมการเกษตร ที่มีคุณสมบัติ เข้าร่วมโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบสาม ราย และมีพี่เลี้ยงระดับจังหวัด จำนวน สี่ ราย โดยการเรียนรู้ระหว่างนักส่งเสริมการเกษตร และวิทยากร ใช้การอบรมสัมมนาออนไลน์ ผ่านระบบซูม โดยแบ่งเวทีเรียนรู้ออกเป็น สาม เวที ดังนี้ เวทีที่หนึ่ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการทบทวนความสำคัญ และปรัชญาของการเป็นนักส่งเสริมการเกษตร โดยให้ผู้เข้าอบรมบรรยายความมุ่งมั่น และความตั้งใจ ในวันแรกของการเข้ามาทำงาน บรรจุเป็นนักส่งเสริมการเกษตร ออกแบบการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และผลที่คาดว่าจะได้รับ จากการเข้าร่วมโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ เวทีที่สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติ การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และการใช้เครื่องมือต่างๆในการจัดเวทีชุมชน เช่น การวิเคราะห์ปัญหาด้วยเครื่องมือ Problem Tree และแผนภูมิก้างปลา การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก ด้วยเครื่องมือ SWOT Analysis โดยลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติ ณ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ แปด ตำบลดงป่าคำ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เมื่อฝึกปฏิบัติการจัดเวทีชุมชนเรียบร้อยแล้ว ทีมพี่เลี้ยงระดับจังหวัดได้สรุปผลการลงพื้นที่ โดยให้คำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้การจัดเวทีชุมชนเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรมากที่สุด และมอบหมายให้ผู้เข้าอบรม นำความรู้ และทักษะที่ได้จากการลงพื้นที่ครั้งนี้ ไปปฏิบัติงานจริงในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองต่อไป เวทีที่สาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวแทนผู้เข้าอบรม นำเสนอแผนและผลการพัฒนาตนเอง ตามที่ได้กำหนดไว้จากเวทีที่หนึ่ง และนำเสนอผลการนำความรู้ และทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม จากเวทีที่สอง ไปใช้ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง ผลการดำเนินโครงการพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรมืออาชีพ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ สรุปได้ ดังนี้ หนึ่ง ผู้เข้าอบรมทั้ง สิบสาม ราย ได้เรียนรู้เครื่องมือในการจัดเวทีชุมชน สามารถนำเครื่องมือและเทคนิคต่างๆ ไปประยุกต์ใช้กับงานของตนเองได้อย่างเหมาะสม สอง ผู้เข้าอบรม ได้รับความรู้ เพิ่มพูนความสามารถและทักษะ เสริมสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร สามารถวางแผนและกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานได้อย่างชัดเจน สาม ผู้เข้าอบรม ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานเป็นทีม และสร้างเครือข่ายการทำงานในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้เข้ามานั้น มีขบวนการทำงานที่แบบยังไม่ค่อยเป็นระเบียบ ระบบความคิดก็ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบ เวลาออกไปหน้าออกไปหน้าเวที หรือพูดกับเกษตรกรก็ยังจับเป้าหมายไม่ได้ แต่พอได้รับการฝึกอบรมสามเวทีแล้ว เริ่มมีการเรียนรู้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นบัตรคำก้างปลาหรือสวอตแล้วก็ เอ สี่ สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ในการจัดเวที เพื่อค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของกลุ่มเกษตรกรได้ ความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ก็จะสามารถนำไปเพื่อที่ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปครับ
ความรู้ที่ได้รับจากการโครงการนี้นะคะ ก็เป็นการพัฒนาการพูดในที่ชุมชนนะคะ และการนำเครื่องมือนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการทำเวที เช่นนะคะ Smart เอ สี่ นะคะ แผงผังก้างปลานะคะ ซึ่งความรู้ที่ได้นั้นดิฉันจะนำไปพัฒนาในการทำงานนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นทีมและเวทีชุมชนนะคะ จะส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรในจังหวัดพิจิตรค่ะ